นะคะชื่อการแสดงว่าจินตลีลาประกอบเพลงนะคะ ซึ่งผู้ทำการแสดงมีดังต่อไปนี้นะคะ1เด็กหญิงสมฤดีจันทิมาย2เด็กหญิงณัฐวรรณทุเทียน3เด็กหญิงนุจรินจันทิกา4เด็กหญิงธิยาดาสิทธิ5เด็กหญิงสิรินันท์ใจมู6เด็กหญิงอัญเวศเรืองสิริ7เด็กหญิงสุปรียาโพทอง8เด็กหญิงอธิพรตั้งศรีบริบูรณ์และ9เด็กหญิงกิติการปานามคุณครูผู้ฝึกซ้อมนะคะคุณครูสิงห์ภาสีทองขอเชิญรับชมการแสดงได้ค่ะ
แล้ว
การแสดงที่จบนะคะที่สองคุณฝ่ายเพลงนะคะ ขอนักแสดงตั้งแถวด้านหน้าเลยค่ะโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านรองเมธินีสิทธิสมนะคะรองนายกเทศมนตรีได้รับมอบของรางวัลให้แก่นักแสดงขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะโทษนะคะ
ค่ะขอบคุณท่านรองเมธินีสิทธิสมรองนายกเทศมนตรีทั้งสองท่านแล้วนะคะ